เศษรักคุณชายใหญ่ตอนที่9แค่บอกว่าไม่อยากไป ทันทีที่ลมพูดจบก็เกิดอาการ dead air ขึ้นทั้งลมและใหญ่ไม่มีใครพูดอะไรออกมาอีก ทั้งลมและใหญ่ไม่มีใครพูดอะไรออกมาอีกปล่อยให้เสียงเครื่องปรับอากาศทำงานของมันไป จนกระทั่งเวลาผ่านไปสักพักใหญ่จึงเป็นฝ่ายพูดขึ้น ผู้หญิงอุ้มท้องมาหาฉัน ใช่ครับเธอบอกว่าอยากจะพบนายท่านเพื่อคุยเรื่องลูก แล้วนายคิดว่ายังไง ผมไม่รู้ครับ แล้วแต่นายท่านสิครับว่าจะไปพบเธอหรือเปล่า เธอฝากเบอร์ของเธอไว้ด้วยนะครับ นายท่านจะติดต่อเธอตอนนี้เลยไหม ใหญ่มองดูลมที่กำลังก้มหน้างุดด้วยสายตาที่คาดเดาไม่ได้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ก่อนเอ่ยพูดขึ้น ได้สิเอาเบอร์ของเธอมาเดี๋ยวฉันจะติดต่อหาเธอเอง เดี๋ยวผมไปเอาให้นะครับ ลมพูดขึ้นอย่างตะกุกตะกักเพราะไม่คาดคิดว่านายท่านจะตอบรับผู้หญิงคนนั้นง่ายดายขนาดนี้หรือว่าลูกของผู้หญิงคนนั้นจะเป็นลูกของนายท่านจริงๆไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ทานข้าวก่อน แล้วค่อยไปเอามาให้ฉันก็ได้ ค่ะครับ แม้ปากจะตอบรับแต่ทว่าภายในใจของลมดันว้าวุ่นจนแทบไม่รู้รสชาติของอาหารที่อยู่ตรงหน้าเสียแล้ว หลังจากทานข้าวเสร็จ ลมก็ไปหยิบเอาเบอร์มือถือของผู้หญิงคนนั้นที่ฝากไว้มาให้กับใหญ่ ซึ่งอีกฝ่ายก็ไม่ได้ถามหรือพูดคุยอะไรกับเขาพอได้เบอร์ไปก็ติดต่อหาผู้หญิงคนนั้นทันที ซึ่งลมก็รู้ตัวดีว่าเขาไม่ควรอยู่ตรงนี้ ตอนที่นายท่านคุยโทรศัพท์ถึงได้ปลีกตัวออกไปที่ห้องนอน จนเวลาผ่านไปราวๆ10 กว่านาทีนายท่านก็เปิดประตูตามเข้ามา นายท่านคุยโทรศัพท์เสร็จแล้วเหรอครับ อืมคุยเสร็จแล้ว งั้นเหรอครับ ความเงียบระหว่างพวกเขาทั้งสองคนเกิดขึ้นอีกครั้งเอาตรงๆลมอยากรู้ว่าความจริงแล้วลูกของผู้หญิงคนนั้น ใช่ลูกของนายท่านหรือเปล่าแต่เขาไม่กล้าถาม ดูเหมือนว่าดินเนอร์ของพวกเราคืนนี้คงต้องยกเลิกแล้วนะ ใหญ่เป็นฝ่ายพูดขึ้นหลังจากที่ปล่อยให้ความเงียบเข้าควบคุมพวกเขาสักพัก ได้สิครับผมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ลมยังคงตอบตะกุกตะกักเหมือนเดิมเขาไม่ได้เสียใจที่นายท่านยกเลิกดินเนอร์ของพวกเขาแต่เขาเสียใจที่เหตุผลการยกเลิกของนายท่าน คือการไปหาผู้หญิงคนนั้น ขอโทษด้วยนะ ไว้ฉันจะพาไปดินเนอร์วันหลังแต่วันนี้ฉันต้องไปพบผู้หญิงคนนั้น ทำไมเงียบไปล่ะ หรือว่าไม่อยากให้ฉันไป เปล่านะครับ ไม่ใช่อย่างนั้น ถึงนายจะไม่อยากให้ฉันไป แต่ฉันก็ต้องไป ไว้เจอกันตอนฉันกลับมานะ นายท่านจะไปตอนนี้เลยเหรอครับ พอเห็นใหญ่หมุนตัวจะเดินออกจากห้องไป ลมก็รีบเอ่ยถาม นั่นเลยทำให้ใหญ่ต้องหันกลับมามอง แล้วกดจูบลงตรงหน้าผากของลม ใช่ แต่ฉันจะรีบกลับมานะ พูดเพียงแค่นั้น ใหญ่ก็ก้าวขาเดินออกจากห้องไป ทำให้ลมได้แต่มองตามแผ่นหลังกว้าง ทางในใจก็รู้สึกปวดหนึบขึ้นมา ถ้าหากว่าเด็กคนนั้นเป็นลูกของนายท่าน แล้วนายท่านจะทำยังไงกับผู้หญิงคนนั้น จะรับเธอเป็นภรรยาด้วยหรือเปล่า แล้วคุณหนูหลิวปิงล่ะ ไม่สิ คนอื่นมันไม่สำคัญ สำคัญที่ตัวเขาต่างหาก นายท่านยังอยากให้เขาอยู่ข้างกายไหม หรือเขาควรจะเดินออกไปจากนายท่านดี ยิ่งคิดก็ยิ่งปวดหัว เขาไม่รู้เลยว่าเขาควรเลือกทางไหนดี เพราะตั้งแต่เด็กจนโตชีวิตของเขาก็มีแค่นายท่าน ในช่วงกลางดึกของคืนนั้น ลมยังคงนอนไม่หลับ เพราะนายท่านยังไม่กลับมา เขาไม่รู้ว่านายท่านไปพบผู้หญิงคนนั้นแล้วคุยอะไรกันถึงได้อยู่นานขนาดนี้ หรือว่านายท่านจะกลับไปนอนที่คอนโดของตัวเอง ไม่มานอนกับเขาแล้วหรอ สิ่งรบกวนที่อยู่ในหัวทำเอาลมต้องนอนพลิกไปพลิกมา จนกระทั่งในที่สุด เสียงเปิดประตูห้องนอนก็ดังขึ้น ลมไม่อยากให้นายท่านรู้ว่าเขากำลังรออีกฝ่ายอยู่ เลยแกล้งทำเป็นหลับ จนเวลาผ่านไปสักพัก อีกฝ่ายก็เดินเข้ามาในห้องนอน พร้อมทั้งนั่งลงบนเตียง จนบริเวณรอบข้างยุบตัวลง ลมยังคงแกล้งหลับต่อไป แม้จะรู้สึกว่านายท่านกำลังยื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆเขาก็ตาม หลับแล้วเหรอเด็กน้อยของฉัน เด็กน้อยงั้นเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ นายท่านไม่เคยเรียกเขาอย่างนี้มาก่อนเลย ลมรู้สึกใจเต้นแรงขึ้นมา แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังพยายามทำตัวให้เป็นปกติ เหมือนว่ากำลังหลับลึก ไม่รู้เรื่องรู้ราว ปล่อยให้นายท่านพูดต่อไป เขาอยากรู้ ว่านายท่านจะพูดอะไรกับเขา ตอนที่เขาหลับกันนะ ดูเหมือนว่าฉันจะหาทางออกให้กับเรื่องของเราได้แล้วนะ หาทางออกงั้นเหรอ หมายถึงเรื่องอะไร ลมพางคิดในใจ วันนี้ฉันได้ไปคุยกับผู้หญิงคนนั้นแล้ว สรุปว่าเด็กคนนั้นเป็นทายาทของครอบครัวฉันจริงๆ ถึงจะเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิด แต่ดูเหมือนว่าฉันต้องรับผิดชอบเด็กคนนั้น ช่วงนี้ฉันคงต้องห่างจากนายหน่อยนะ ฉันยังไม่อยากอธิบายอะไรตอนนี้ เพราะฉันไม่มั่นใจ ว่าสิ่งที่ฉันทำมันจะสำเร็จไหม เอาเป็นว่าช่วงนี้ฉันจะให้เฟยมารับนายไปอยู่ด้วยก็แล้วกัน อีกฝ่ายหยุดพูดไป แต่ลมสัมผัสได้ถึงนิ้วมือที่กำลังเกี่ยไปมาตรงแก้มของเขา หลังจากนั้นนายท่านก็กดจูบลงมาที่ริมฝีปากของเขา จังหวะดูดดึงมันดูนุ่มนวลชวนฝัน เสียจนเขาอยากจะเคิบเคิม แต่เรื่องที่เขาเพิ่งรับรู้ว่านายท่านจะให้เขาไปอยู่กับคุณหนูเฟยที่เกาะมันก็ทำให้เขารู้สึกปวดใจ เด็กคนนั้น คือลูกของนายท่านจริงๆสินะ ไม่อยากปล่อยไปเลย ใหญ่พึมพำขึ้นหลังจากถอนจูบออกมา นิ้วมือหนาเกี่ยลงบนแก้มเนียนนุ่มของลมอีกครั้ง ก่อนที่เขา จะลุกขึ้นจากเตียงแล้วเดินออกจากห้องของลมไป เสียงประตูด้านหน้าถูกปิดลง บ่งบอกให้รู้ว่า คนที่เพิ่งเข้ามาในห้องเมื่อครู่ได้ออกไปแล้ว ลมถึงได้ค่อยลืมตาขึ้นมา ความรู้สึกบอกให้เขาลุกออกจากเตียงแล้ววิ่งตามอีกฝ่ายไป แต่ในความเป็นจริง เขากลับทำได้เพียงนอนแน่นิ่งอยู่บนเตียง ปล่อยให้น้ำตาไหลอาบลงมาบนแก้ม จบแล้วหรอ ความสัมพันธ์ของเขากับนายท่านจบลงแค่นี้เองหรอ เช้าวันต่อมา ลมที่อยู่ในสภาพไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่ เนื่องจากนอนไม่ค่อยหลับ แถมยังแอบร้องไห้จนตาบวม แต่ถึงอย่างนั้น เขาก็พาตัวเองมาอยู่ที่ตู้เสื้อผ้าเพื่อเก็บของเข้ากระเป๋า แม้นายท่านจะยังไม่โทรมาบอก แต่เขาก็รู้ดีว่าอีกไม่นาน คุณหนูเฟยคงมารับตัวเขา เพราะงั้นเตรียมตัวไว้น่าจะดีกว่า แล้วก็เป็นอย่างที่เขาคิด เพราะหลังจากที่เขาเก็บกระเป๋าได้ไม่นาน เสียงเรียกเข้าจากโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้น ตืด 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 สวัสดีครับ คุณหนูเฟย ลมตื่นแล้วหรอ ตื่นมาสักพักแล้วครับ พอดีเฟยกำลังจะเข้ากรุงเทพน่ะ ช่วงบ่ายๆน่าจะถึง ว่าแต่พี่ใหญ่ โทรบอกลมแล้วใช่ไหม เรื่องที่ให้ลมมาอยู่กับเฟยที่เกาะสักพักนึงอ่ะ ยังเลยครับ ถึงแม้ความจริง ลมจะรู้เรื่องทุกอย่างแล้ว แต่เขาก็ตอบกลับไปว่าไม่รู้ เพราะนายท่านยังไม่ได้บอกเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาก็ไม่รู้ทำไม ทั้งที่อีกฝ่ายโทรไปบอกคุณหนูเฟยแล้ว แต่กับตัวเขาเองอีกฝ่ายกลับไม่โทรมาบอกอะไรเลย อ้าว ยังไม่รู้อีกเหรอ หรือว่าพี่ใหญ่จะลืม แต่ช่างเหอะ ลมมาอยู่กับเฟยก็ดีเหมือนกัน ช่วงนี้เฟยเหงามากเลย ครับ งั้นผมจะรอคุณหนูเฟยมารับนะครับ ได้ เฟยจะรีบไป แล้วเจอกันนะลม แล้วเจอกันครับ คุณหนูเฟย หลังจากคุยโทรศัพท์กับคุณหนูเฟยเสร็จ ลมก็หันมาจัดการกระเป๋าของตัวเองต่อ และในจังหวะนั้นเอง ประตูห้องของเขาก็ถูกเปิดออก ด้วยมือของเจ้าของห้องตัวจริงอย่างนายท่าน กำลังทำอะไรอยู่ นายท่านมาได้ไงครับ ไม่ใช่ว่าไปทำงานแล้วหรอครับ ฉันถามว่านายกำลังทำอะไรอยู่ กำลังเก็บกระเป๋าไปอยู่กับคุณหนูเฟยครับ หนูเฟยโทรมาบอกแล้วเหรอ ใช่ครับ ตอบคำถามเสร็จ ลมก็หันไปพับเสื้อผ้าของตัวเองลงกระเป๋าต่อ เขาไม่อยากสบตากับนายท่าน เขากลัวว่าเขาจะร้องไห้ออกมา มีอะไรให้ฉันช่วยไหม ไม่เป็นไรครับ ผมเก็บใกล้เสร็จแล้ว การปฏิเสธของลมทำให้บรรยากาศระหว่างพวกเขาเงียบลงอีกครั้ง คนหนึ่งเงียบเพราะกลัวว่าพูดมากไปกว่านี้จะเผลอร้องไห้ออกมา ส่วนอีกคนเงียบด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่มีใครรู้ได้ จนกระทั่งในที่สุดใหญ่ก็เป็นฝ่ายทำลายความเงียบนั้นลง ไม่คิดจะต่อต้านหน่อยเหรอ ต่อต้านเรื่องอะไรครับ ลมเอ่ยถาม ทั้งที่ยังก้มหน้า เก็บของต่อไป เรื่องไปอยู่กับหนูเฟย แค่นายบอกว่าไม่อยากไป ฉันก็จะไม่ให้นายไป คราวนี้ ลมหยุดเก็บของเข้ากระเป๋า แล้วหันมาเผชิญหน้ากับคนที่โตกว่า ก่อนมองจ้องเข้าไปในดวงตาคู่คม ไม่ครับ ผมเป็นผู้ช่วยของนายท่าน ไม่ว่านายท่านให้ผมทำอะไร ผมก็จะทำครับ